ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง FC ช่องหมูน้อยพาเพลินทุกคนนะครับ ครับมื้อนี้ผมกับพาอั่นมาเบิ่งนะครับ หัวคูโบต้าเนาะครับใส่แก๊ส ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ตอนนี้นะครับก็สตาร์ทนะครับ มาแล้วประมาณสิบห้าสิบหกวันแล้วนะครับ ผมยังบ่ทันดับเลยนะครับ เป็นจั่งใดไปเบิ่งกันนะครับ นี่น้ำมันเครื่องเยิ้มออกบ่นะครับ เบิ่งหม้อน้ำครับ ครับก็เป็นหยังครับ ชุดพัดลมทั้งหมดนะครับแปดตัวครับ เออสิบเอ็ดตัวครับ อีกสองสามมื้อนะครับ ยังสิจอดเปลี่ยนน้ำมันนะครับนี่นะครับ แก๊สก็ยังคือเก่าครับ ยังบ่ทันบกครับผมโอ้หกจักหน่อยนะพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งอีกเครื่องครับ เครื่องนี้ดังนิ่งดีครับ เครื่องนี้ก็สตาร์ทพร้อมกันนะครับ เบิ่งแหน่แต่สายพานนะครับ แรงลมนะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่นะครับ สองจุดสี่ สองจุดห้านะครับ แล้วแต่หม่องครับ ถือว่าโอเคนะครับผมครับผม วันนี้ก็มารายงานผลนะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นำแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ